กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ AEW Double or Nothing ปี 2022 นะครับ ก็ในศึกนี้นะครับจะมีทั้งหมด 13 คู่นะครับรวม buy-in ด้วย ก็ถือว่าเป็นศึกใหญ่ที่มีแมตช์มากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านนะฮะที่ ข้ามรายการประจำสัปดาห์เราก็มาทำ Double or Nothing เลยนะครับเพราะว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเตรียมตัวทั้งสัปดาห์ในการไปขึ้นปล้ำที่สิงคโปร์นะครับและเพิ่งจะได้กลับมาที่ไทยเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้เริ่มดูมวยปล้ำกลับมาทำคลิปเนี่ยก็ประมาณวันจันทร์ ก็เลยเพิ่งจะทำออกมาได้1คลิปนะฮะยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดตามรายการประจำสัปดาห์ด้วยนะครับและหลังจากนี้เนี่ยก็จะพยายามกลับมาทำเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงไป และถ้าคุณชอบคลิปอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถสนับสนุนผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเพื่อให้คนดูเนี่ยเห็นคลิปของผมมากขึ้นหรือถ้าอยากเลี้ยงชานมไข่มุกผมเนี่ยก็สามารถกดสมัครสมาชิกด้านล่างได้เลยตามที่เห็นด้านล่างนะครับ เอาล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับในช่วง Buy In เนี่ยก็เป็นคู่ของโทนี่นีทครับมาร์คสเตอร์ลิงเจอกับแดนเฮาเซนแล้วก็เทพเจ้าฮุกนะฮะตัวแมตช์กันหน่อยครับทุกคน Buy In ครับโทนี่นีทมาร์คสเตอร์ลิงเจอกับแดนเฮาเซนแล้วก็เทพเจ้าฮุกนะครับแดนเฮาเซนกับเทพเจ้าฮุกเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ในรายการหลักนะครับคู่แรกครับคนละยำ MJF เจอกับวอร์ดโลนะครับวอร์ดโลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่2ยังบักเจอกับเดอะฮาร์ดี้นะครับเดอะฮาร์ดี้เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่3ครับชิงแชมป์ TBS Champion นะครับเจดคาเกลเจอกับแอนนาเจเจดคาเกลสามารถเอาชนะไปได้นะครับคู่ที่4 Death Triangle ครับเจอ House of Black House of Black เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่5ครับซามูโจเจอกับอดัมโคนะครับอดัมโคสามารถเอาชนะไปได้คู่ที่6 Britt Baker ครับเจอกับรูบี้โซโฮ Britt Baker สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่7ครับ tag team 6คนแพนเวนเซนนะครับสกอร์ปิโอสกายอีธานเพจเจอกับไทคอนที่แซมมี่กาวาร่าแฟรงกี้คาซาเลียนแพนเวนเซนสกอร์ปิโอสกายแล้วก็อีธานเพจเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับคู่ที่8ดาร์บี้อเลนเจอกับไคโอไลลี่นะครับไคโอไลลี่สามารถเอาชนะไปได้คู่ที่9ชิงแชมป์ AEW Women World Champion นะครับ Thunder Rosa เจอกับเซเลน่าดิฟ Thunder Rosa เนี่ยสามารถเอาชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับคู่ที่10 Blackpool Combat Club ครับแอดดี้คิงสตันซาทาน่าโอทิสเจอกับ The Jericho Appreciate Society นะครับ The Jericho Appreciate Society เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้นะครับคู่ที่11ชิงแชมป์ AEW World Tag Team Champion นะครับคีธลี สเวิร์ฟสติกแลนด์เจอกับ Jurassic Express เจอกับ Powerhouse Hobbs Ricky Stark นะครับ Jurassic Express เนี่ยสามารถเอาชนะและป้องกันแชมป์เอาไว้ได้และคู่ที่ 12 นะครับ ชิงแชมป์ AEW World Champion Adam Hangman Page นะครับเจอกับ CM Punk CM Punk สามารถเอาชนะและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ ตัวแมตช์ใน Double or Nothing ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังพอสมควรเลยนะครับทุกคน คือมันมีแมตช์ที่ดีแหละ แต่มันก็มีแมตช์ที่แย่เหมือนกันนะครับ ด้วยความที่ Double or Nothing ในครั้งก่อนๆนะมันทำออกมาได้ดีมากนะครับ มันก็เลยดูสเกลการปล้ำของครั้งนี้drop ลงมามากพอสมควรนะครับ หลายๆ คู่ดูเหมือนจะไม่ได้มีการเตรียมตัวที่ดีด้วยซ้ำอ่ะนะครับ การปล้ำขาดขาดเกินเกินจังหวะไม่ตรง การปล้ำบางคู่ไม่ได้น่าสนใจ สเกลแมตช์อยู่ในรายการพวกรายการประจำสัปดาห์ก็พอนะครับ อย่างคู่ของยังบักเองก็ค่อนข้างน่าเบื่อนะ คือเจฟฮาร์ดี้อ่ะ ในปัจจุบันเราต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยปล้ำไม่ได้เลยโดยสิ้นเชิง การเคลื่อนไหวต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเดินธรรมดาเนี่ยก็แย่มากแล้วนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าทำให้ตัวแมตช์อ่ะมันขาดสีสันไปเลยนะครับ ทุกคนคงดูแล้วรู้สึกเหมือนกันว่า เออ มันชนะเพราะเป็นฮาร์ดี้เท่านั้นแหละนะครับ คือถ้าไม่มีชื่อเสียงในอดีตเนี่ยอย่าว่าแต่ชนะเลย เผลอๆอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์มาขึ้นปล้ำด้วยซ้ำนะครับ ในด้านของเจดคาเกลเนี่ยนะฮะก็เรียกได้ว่าหายนะเลยทุกคน เพราะว่าตลอดทั้งแมตช์มีแต่อะไรก็ไม่รู้ที่ดูสับสนงงงวยไปหมดเลยอะ่ะ เจ้าตัวเคยป้องกันแชมป์มาแล้วนะครับ เป็นคู่เอกรายการด้วย ซึ่งในแมตช์นั้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าในการป้องกันแชมป์คราวนี้มันดูไม่เป็นอย่างนั้นเว้ยทุกคน เจคาเกลดูเหมือนคนปล้ำไม่เป็นแบบในช่วงแรกๆอะครับ ปล้ำผิดจำบทไม่ได้เคลื่อนไหวงงๆไปหมด ได้ยินเสียงแอนนาเจกระซิบแทบจะตลอดทั้งแมตช์นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยตัวแมตช์ก็ยังออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ในด้านของ Owen Hart Foundation เนี่ยทั้ง 2 คู่เนี่ยค่อนข้างน่าผิดหวังนะ คือเป็นคู่ชิงอะแต่การปล้ำมันไม่ได้สนุกอย่างที่คิดนะครับ คู่ของอดัมโคเนี่ยยังโอเคหน่อย ถึงแม้จะดูแพ้ง่ายไปนิดนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดี ในด้านของฝั่งหญิงเนี่ยมันคนละเรื่องเลยครับ ทั้งสองคนดูจังหวะเงอะเงอะงะงะเหมือนกับว่าไม่ได้ซ้อมกันมาก่อน การใส่ท่าต่างๆเนี่ยค่อนข้างพัวพันนะครับ คือดูไม่ดีแล้วก็วุ่นวายไปหมด ในการที่คู่นี้นะครับอดัมโคกับบริตเบเกอร์ได้แชมป์เนี่ยผมรู้สึกว่า มันเป็นความเอาแต่ใจของโทนี่คานไปหน่อย นะครับ คืออดัมโคอ่ะเคยให้สัมภาษณ์ว่า อยากจะออกมาเปิดตัวกับบริตเบเกอร์อีก พวกเราอยู่บนทางเปิดตัวแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่อดัมโคเคยให้สัมภาษณ์ไว้ หลังจากนั้นเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้ก็โผล่ขึ้นมาครับ และทั้งคู่ก็ได้รับชัยชนะไปอย่างสวยงาม คือถ้าพูดตามเครดิตแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่หรอกที่สองคนนี้จะได้นะครับ แต่เรารู้สึกว่า เหมือนกับโทนี่คานพยายามจะเอาใจนักมวยปล้ำที่ตัวเองชื่นชอบเท่านั้นนะครับ ในด้านของแท็กทีมผสมนะครับอเมริกันท็อปทีมกับแซมมี่กาวาร่าเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะคือการปล้ำมันไม่ได้เดือดอะแต่ว่าการเล่าเรื่องมันน่าสนุกทุกคน คิดว่าถ้าแซมมี่กาวาร่าโดนกดไปอะผมว่าคนดูน่าจะสะใจกว่านี้นะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ make sense เท่าไหร่ที่อยู่ๆแฟรงกี้คาซาเลียนที่ ปล่อยให้แซมมี่กาวาร่าโดนกระทืบอะกลับขึ้นมาบนเวทีเพื่อโดนท่าไม้ตายเพื่อที่จะแพ้ไปอย่างง่ายๆนะครับจริงๆแล้วมันควรเป็นแซมมี่กาวาร่าโดนกระทืบแล้วก็แพ้ไป ในที่สุดนะครับแบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกว่าแต่ดูเหมือนโทนี่คานอยากจะปกป้องตัวของแซมมี่กาวาร่าไว้ค่อนข้างมากแหละครับก็เลยไม่อยากให้แพ้ในแมตช์แบบนี้คิดว่าหลังจากนี้เนี่ยแซมมี่กาวาร่าก็คงโผล่มาท้าชิงแชมป์ต่อไปแหละคงไม่ได้ไปที่อื่นสักเท่าไหร่นะครับคือตอนนี้เนี่ยมองว่าแซมมี่กาวาร่าไม่มีทางไปต่อทางอื่นได้แล้วแต่ว่าโทนี่คานเองเนี่ยก็ยังไม่อยากให้หายไปจากจอก็เลยกักพื้นที่ของ TNT Champion เอาไว้ให้แซมมี่กาวาร่าชิงเรื่อยๆนะครับเพราะกว่าจะได้ชิงแต่ละทีอ่ะมันก็กินเวลา 3-4 สัปดาห์ตลอดนะครับเอาจริงๆเนี่ย2กลุ่มนี้ตีกันมาน่าจะแบบหลายเดือนมากๆแล้วนะ แล้วก็มันก็ไม่ได้ไปไหนสักทีนะครับผม ในด้านของดาร์บี้อาเลนแล้วก็คายโอไลลี่วันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะผมชอบเลยนะครับการปล้ำใส่จังหวะต่างๆถือว่ายอดเยี่ยมมากๆดูมีความเอาใจใส่ในตัวแมตช์มากกว่าปกติอะ ทำให้ตัวแมตช์ออกมาดูดีสมกับเป็นศึกใหญ่นะครับถ้าปล้ำรายสัปดาห์แล้วทั้งคู่ปล้ำแบบนี้ได้ตลอดมันก็จะดูยกระดับของทั้งคู่ได้ดีมากๆนะครับผมในด้านของการชิงแชมป์โลกหญิงเนี่ย ก็มีความพัวพันไม่น้อยนะ ชั้นเชิงที่พยายามแสดงออกมันไม่ได้ดีอย่างที่พวกเขาคิดในหัวมันออกมาขาดขาดเกินเกิน ม้วนหน้ามาทับหน้ากันตอนกดไหลไม่ติดพื้นตอนล้มไม่เต็มหลังอะไรเงี้ยซึ่งพอเกิดปัญหาแบบนี้มันทำให้ความ smooth ของแมตช์อะเสียไปและยิ่งถ้าเป็นความพยายามในการแสดงเทคนิคเจ๋งๆอะแต่มันดันทำไม่ได้ขึ้นมามันก็จะดูห่วยไปโดยปริยายทุกคนมันเหมือนกับว่ามีแค่ราคาคุยเท่านั้น นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดาย ในส่วนของเจริโก้นะครับคือ ผมรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการดูผ่านกล้องเท่าไหร่วะ คือมันตัดไปตัดมามันดูค่อนข้างยากแล้วก็ไม่เข้าใจ อย่างตอนแรกเนี่ยเอ็ดดี้คิงตันนะฮะตัดภาพมาเนี่ยโดนอัด และสักพักหนึ่งก็ตัดไปที่เวทีตัดภาพกลับมาอีกทีคือได้เปรียบแล้ว นะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไอ้คู่นั้นต่อยกันอยู่ๆตัดภาพมาไอ้นี่กำลังกางโต๊ะคือมันดูมั่วไปหมดนะครับมันดีที่ตัวแมทพยายามจะขายความดิบเถื่อนอะคือเลือดท่วมจอเอากันให้ตายไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรให้จดจำเลยทุกคนเพราะว่ามันดูไม่รู้เรื่องนะครับสิ่งเดียวที่จำได้ในแมตช์อะคือเอ็ดดี้คิงตันถือน้ำมันมาแล้วก็ล่าใส่ทั้งเจริโก้แล้วก็เดนิเอลสันนะครับแล้วสุดท้ายก็ต่อยกันเองผมจำได้แค่นี้เลย นะครับแน่นอนว่าการต่อเรื่องราวอ่ะมันก็เหมาะสมแหละแต่ว่า แมตช์ที่โปรโมทมาขนาดนี้อ่ะมันควรจะมีอะไรที่น่าสนุกมากกว่านี้หน่อยนะครับอาจจะต้อง กะจังหวะเด่นของแต่ละคน ให้เหมาะสมอ่ะคือตัวเองอาจจะเด่นน้อยลงในช่วงที่คนอื่นกำลังเด่นอยู่นะครับแต่ด้วยความที่มันต่อยกันทั่ว arena มันก็ยากที่จะรู้ว่าอีกทีมนึงอ่ะเขาสู้เสร็จหรือยัง นะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายมากๆสำหรับแมตช์นี้ ส่วนในด้านการชิงแชมป์โลกเนี่ย ผมรู้สึกเศร้าๆแปลกๆนะสำหรับผมนะครับ คือ แฮงแมนอ่ะได้แชมป์มายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยทุกคนตอนล่าแชมป์คือยอดเยี่ยมนะแบบ ทุกอย่างออกมาดีมากๆแต่พอเป็นแชมป์ปุ๊บทุกอย่างจบเลย นะครับไม่มีเนื้อเรื่องอะไรรองรับไม่มีใครมาสานต่อความสัมพันธ์ Dark Order ก็ไม่ได้โผล่มาด้วยกันอีกนะครับสุดท้ายก็เสียแชมป์ไปอย่างงงๆ เนื้อเรื่องของการได้แชมป์เนี่ย มันดูจางกว่าเนื้อเรื่องที่ CM Punk สู้กับ MJF ซะอีก นะครับคือการที่ CM Punk มาชิงแชมป์เนี่ยเนื้อเรื่องมันจางมากทุกคน มันแทบจะไม่มีอะไรให้จดจำเลยนะครับคือออกมาด่ากัน 2-3 สัปดาห์มองหน้ากันนิดหน่อยล้อเลียนท่าไม้ตายแล้วก็จบแมตช์ นะครับส่วนตัวแมตช์เองมันก็จางไม่แพ้กัน แล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าเพราะว่าโทนี่คานอยากจะโอบอุ้มโอบอวยช่วยนักมวยปล้ำตัวเองที่ชื่นชอบเฉยๆนะครับแน่นอนว่า CM Punk ก็สมควรจะได้แหละนะฮะเพราะว่าชื่อเสียงเรียงนามของพี่แกเนี่ยก็ไม่แย่เลยแต่เรารู้สึกว่า มันไม่น่าจะเป็นกับเรื่องจางๆแบบเนี้ย นะครับเนื้อเรื่องจางๆแมตช์ที่เอาแต่นอนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าด้วยบทบาทและสภาพร่างกายของพี่แกอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับ แต่ก็นั่นแหละคือยิ่งนานพังมันก็ยิ่งแก่ก็เลยอาจจะต้องรีบทำนะครับแต่ว่า เรารู้สึกเหมือนกับว่าค่ายนี้เนี่ยพอเป็นแชมป์อ่ะแล้วทุกคนจางเลยเว้ย แชมป์โลกหายแชมป์ tag team หายแชมป์หญิงหายมีแค่ TBS กับ TNT นี่แหละที่โผล่มาแทบจะทุกสัปดาห์นะครับแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ไม่ได้กระจายไปหาคนอื่นเลย เรารู้สึกว่า ค่ายนี้ให้ความสำคัญ กับเนื้อเรื่องของการท้าชิงเป็นหลักอ่ะ คือเป็นแชมป์แล้วใช่ไหมอ่ะกลับไปนอนอยู่บ้านรอผู้ท้าชิงพอมีผู้ท้าชิงอ่ะมึงค่อยกลับมา ทีนี้ก็กลายเป็นว่าได้แชมป์ไปแล้วทุกอย่างก็จางทุกอย่างก็จบไม่ได้ออกมาปล้ำไม่ได้ออกมาทำเนื้อเรื่องไม่ได้ออกมาโปรโมทไม่ได้มีความสำคัญกับโชว์กลับไปนอนนะครับแล้วก็รอตัวที่จะมาชิงแชมป์แล้วค่อยโผล่มา อันเนี้ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายทั้งที่ แชมป์อ่ะมันควรที่จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของมวยปล้ำ แต่ใน AEW เนี่ยเนื้อเรื่องหลักกลายเป็นคนอื่นซะอย่างนั้นนะครับเนื้อเรื่องมันมักจะไปกระจุกอยู่กับนักมวยปล้ำที่โทนี่คานชื่นชอบอ่ะอย่าง Undisputed Elite Sammy Guevara Keith Lee Wardlow Sting The Hardy Malakai Black Triangle อะไรเงี้ยวนๆอยู่แค่นี้มาประมาณครึ่งปีแล้วนะครับในขณะที่ AEW อ่ะเซ็นนักมวยปล้ำใหม่แทบจะทุกสัปดาห์เลยนะ คือเซ็นมายังไม่ทันคุ้มก็เซ็นตัวใหม่มาทับลายแล้วอะ อย่างตอนรูบี้โซโฮมานะฮะคนก็เฮดังมาก สักพักหนึ่งเซ็นโทนี่สตอมมารูบี้โซโฮก็ตกไปปล้ำอยู่ใน Dark สักพักใหญ่ๆเลยนะ ตอนนี้โทนี่สตอมเนี่ยยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย น่าจะได้ปล้ำไปแค่ไม่กี่แมตช์อาทีน่าหรือว่าแอมเบอร์มูนเก่าก็โผล่มาอีกแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยสปอตไลท์มันก็จะไปหาอาทีน่าแหละทั้งที่โทนี่สตอมยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ได้ปล้ำอยู่ 2-3 แมตช์เองมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ คือมันยังไม่ได้ปั้นให้เป็นชิ้นเป็นอันให้เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ใน AEW เลย นะครับ สุดท้ายแล้วโทนี่สตอมมันก็กลายเป็นว่า เฮ้ย มึงเป็นคนที่อยู่ WWE ย้ายมา AEW แค่นั้น นะครับ ยังไม่ได้มีคุณค่าอะไรสำหรับ AEW เลย รูบี้โซโฮเนี่ยอย่างน้อยก็ยังดูแบบ อยู่มาสักพักนึงอะนะครับ ก็เลยโอเค ก็ยังค่อนข้างที่จะดูมีความเป็น AEW อยู่พอสมควร นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแหละ นะครับ ผมเริ่มรู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ยโทนี่คานจัดโชว์ด้วยความชอบของตัวเองเป็นหลักแหละในตอนนี้นะครับ ถึงแม้ส่วนใหญ่อะมันจะยังตอบโจทย์แฟนๆอยู่ก็เถอะ แต่เราคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วอะนะครับ คือถ้าเรามองตามที่มันผ่านๆมา มันคงไม่มีอะไรไปไกลกว่าเนื้อเรื่องของแฮงแมนกับ kenny omega หรอกมั้ง นึกออกไหม มันคงไม่มีอะไรที่จะไปไกลกว่าเรื่องของ MJF CM Punk เรื่องของ Eddie Kingston Bryan Danielson อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า อันนั้นน่ะมันเป็นเนื้อเรื่องที่ดี เพราะว่าเขาเอาเนื้อเรื่องเก่าๆ มาปรุงใหม่ มันก็เลยมีความน่าสนใจ มันก็เลยมองย้อนกลับไปเฮ้ยมันมีอดีตอันนั้นอันนี้ แต่ว่า เมื่อถึงเวลาที่อดีตมันหมดแล้วอะนะครับ AEW จำเป็นจะต้องสร้างอนาคตอันใหม่ ต้องสร้างเรื่องราวอันใหม่ ซึ่งอันเนี้ยเป็นปัญหา เรายังไม่เห็นเนื้อเรื่องใหม่ๆที่พอจะดูดีมีราคาแล้วก็น่าติดตามอะนะครับ คนเดียวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำเนื้อเรื่องได้ดีเนี่ยก็จะมี MJF ส่วนคนอื่นๆยังดูธรรมดา Scorpio Sky Sammy Guevara เนี่ยไม่ค่อยน่าสนใจมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ Triangle กับ House of Black ก็ดูเฉยๆมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คือ Julia Hart ก็เดาได้ตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับที่โดนพ่น แล้วก็ใส่ผ้าปิดตาเปิดตัวออกมาเนี่ยมันก็น่าจะพอรู้ได้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วว่ายังไงน่าจะเข้ากลุ่มแน่นอนนะครับ ทีนี้ พอเข้ากลุ่มมา ก็เป็นกลุ่ม 4 คนใช่ไหมครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งทีนี้ก็จะงงๆแล้วไปตีกับใครอ่ะ ไปตีกับเอ็ดดี้คิงสตันซันทานาโอทิสก็จะดูแปลกๆนะครับ คือ character มันไม่เข้ากันอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ Triangle กับ กับ House of Black ตีกันได้แค่นี้ เพราะว่าทีมแม่งเสือกใกล้กันพอดีนะครับ จะไปตีกับ Undisputed Elite ก็ไม่ได้ จะไปตีกับกลุ่มของ Jericho ก็ยังไงยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันมีความแพ้ชนะกันค่อนข้างลำบากในตัวของ 2 กลุ่มนี้นะครับ ผมคิดว่าถ้า 2 กลุ่มนี้มันแยกกันอะ สมมุติว่า Death Triangle ไปตีกับ Undisputed Elite Death Triangle แพ้แน่นอน นะครับ แล้วตัวของคุณค่าของ Death Triangle แม่งก็จะ drop ลงไป ถ้ากลุ่มของ House of Black ไปเจอกับ Jericho ก็อาจจะโดน Jericho ลุมกระทืบด้วยวิธีการทุเรศทุเรศอะความศักดิ์สิทธิ์ ความลึกลับของมันก็จะหายไปนะครับ อันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะสองตัวนี้มึงตีกันไปก่อน ตีกันไปเรื่อยๆ หาทางลงไม่ได้มึงก็ตีไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ อยากเห็นเนื้อเรื่องใหม่ๆ ที่น่าสนใจ เรารู้สึกว่าโอเค อย่างน้อยวอร์ดโลที่อยู่มานานอ่ะ มีเรื่องกับ MJF ก็น่าสนใจดีนะครับ อย่างน้อยมันก็เป็นเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วจบลงได้อย่างสวยงามด้วยนะ ในสายตาของผม นะครับ แต่คิดว่ามันก็คงมีอะไรตามมาแหละนะฮะเขาทำออกมาได้ดีขนาดนี้มันก็คงมีอะไร รองรับไว้บ้างแหละนะครับ ก็อยากให้มันกลับมาสนุกแบบช่วงปีที่แล้วที่ AEW เนี่ยยิ่งใหญ่มากพอสมควร นะครับผม เอาล่ะ ก็ใน Double or Nothing ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ